สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง หลักสิบ และหลักหน่วย นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูอ่านจำนวนตัวเลขหน่อยนะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ เป็นตัวเลขแสดงจำนวน2หลักนะคะ หลักที่อยู่ทางขวาสุดเรียกว่าหลักหน่วยคือตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ และหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้าย เรียกว่า นี่นะคะ หลักสิบนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนดินสอ และเขียนตัวเลขในแต่ละหลักนะคะ เรามาดูตัวอย่างพร้อมกันค่ะ มีดินสอทั้งหมด 12 แท่ง 1 อยู่หลัก 10 2 อยู่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูนับดินสอหน่อยนะคะว่ามีกี่แท่ง ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ มีดินสอ 13 แท่ง เลข 1 อยู่หลัก 10 3 อยู่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ดินสอเท่าไหร่คะ 11 แท่งนะคะ 1 อยู่หลัก 10 นะคะ และ 1 ที่อยู่ขวามือ อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ ดินสอเท่าไหร่คะ 15 แท่งนะคะ 1 อยู่หลัก 10 5 อยู่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ มีเท่าไหร่คะ ดินสอข้อที่ 4 ค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ 17 แท่งนะคะ 1 อยู่หลัก 10 7 อยู่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 ได้มีเท่าไหร่คะ มีดินสอ 20 แท่งนะคะ 2 อยู่หลัก 10 0 อยู่หลักหน่วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องของเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูนับจำนวนตัวเลขหน่อยนะคะว่า มีเลขอะไรบ้าง เริ่มเลยค่ะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรียกว่าเลขโดดนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปภาพดินสอนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ มีจำนวน 16 แท่งนะคะ 16 เป็นจำนวน 2 หลักนะคะ 6 เป็นเลขโดดในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปค่ะ 1 เป็นเลขโดดในหลักสิบ มีค่า 10 นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูดินสอนะคะ มีเท่าไหร่คะ มีจำนวน 20 แท่งนะคะ 20 เป็นจำนวน 2 หลักนะคะ 0 เป็นเลขโดดในหลักหน่วย มีค่า 0 นะคะ 2 เป็นเลขโดดในหลักสิบ มีค่า 20 นะคะ ค่ะนักเรียนมาช่วยคุณครูหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดให้ 14 นะคะ 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 4 1 อยู่ในหลักสิบมีค่า 10 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 19 9 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 9 1 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 10 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 โจทย์กำหนดให้ 17 เรามาดูต่อไปค่ะ 7 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 7 นะคะ ต่อไปค่ะ 1 อยู่ในหลักสิบมีค่า 10 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 โจทย์กำหนดให้ 12 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 2 1 อยู่ในหลักสิบมีค่า 10 นะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 65 นะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปนี้ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ